รายการใหญ่ค่าตัววันนี้ค่าตัวทุกคนได้มากกว่าปกติทุกคนนะครับ แล้วเมื่อค่าตัวเราได้เต็มที่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมพี่ขอว่ายกห้า อย่าเต้น เนาะพยายามทำกันให้เต็มที่ เนาะนอกจากคู่ต่อสู้สู้ไม่ได้แล้ว หรือว่าอะไรแล้วก็ค่อยว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอย่าเต้นเพื่อให้มันได้เห็นภาพดีๆของวงการมวยไทยเราเนาะแล้วเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันทุกคนนะครับ อย่าแบบขึ้นมาปั๊บยกห้าไม่ทันอะไรโบกแล้วพี่เลี้ยงด้วยหัวหน้าคณะด้วย อย่าโบกนะครับ ให้นักมวยต่อยไปนะครับ ตามธรรมชาติของนักมวยนะครับ เพื่อให้เกมมันออกมาแล้ว มันเป็นที่ประทับใจของคนดูเนาะนะครับ แล้วก็วันนี้รายการใหญ่ใหญ่กว่าคู่มวยดีกว่ารายการวันที่ 9 ที่ผ่านมาอีก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ต่อยกันให้สนุกนะครับรางวัลอาชีพวันนี้รอกันเต็มที่อยู่แล้วเพียบอยู่แล้วเนาะทำดีทำดีเดี๋ยวจะมีรางวัลเพิ่มให้
เราจะมีรายการแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพวกเราร่วมกันทั้งนักมวยทั้งหัวหน้าคณะทั้งพี่เลี้ยง ครับ แฟนมวยเขาสนับสนุนอยู่แล้วครับ
แล้วโอเคนะรับปากกันเลย ตื่นยังเนี่ย ตื่นยัง โอเครับปากนะวันนี้นะโอเคนะเต็มที่นะโอเคอย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น โอเค
เอาเลยใครได้บ้างเอาเลย
สี่คนอายุโอเคครับก็วันนี้รายการมวยศึกวันเรียกทุกคนนะครับ มหากุศลนะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับหลังจากที่หักค่าตัวนักมวยแล้วนะครับ ก็จะเอาไปซื้อเครื่องฟอกไตนะครับให้กับโรงพยาบาลวัดสมานนะครับจำนวนทั้งหมด 3 ล้านบาทนะครับเครื่องละ 500,000 6 เครื่องนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับที่เป็นแฟนมวยนะครับ 4 คู่แรกถ่ายทอดสด True for You แต่ 5 คู่หลังไม่มีถ่ายทอดสดทุกช่องทางนะครับจะดูมวยวันนี้ต้องเข้าสนามมวยเท่านั้นนะครับดังนั้นฝากทุกคนนะครับว่าเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้นะครับเพราะว่าทางผู้การแมนเองท่านก็ตั้งใจมากๆนะครับอยากให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆของวงการมวยไทยอีกวันหนึ่งนะครับมาร่วมกันนะครับมาดูมวยสนุกมาเชียร์กันร่วมบุญกัน เชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่สร้างความผิดหวังกับแฟนมวยทุกคนนะครับครับผม
ที่สำคัญต้องมาไวๆครับ
ต้องมาไวๆ
เพราะว่า อาหาร ก็แจก10 กว่าเจ้าครับ แล้วก็ข้างสนาม มีผู้สนับสนุนเขาก็เหมาให้ทานกันเต็มที่ครับมาไวๆแล้วก็มารีบดูมวยครับคาดว่าวันนี้น่าจะปิดห้องตั๋วอย่างเช่นเคยครับเสี่ยโบ๊ทครับ
บัตร 500 บาท 1,000 บาทนะครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ